สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Changplai.Ploy Channel ค่ะ วันนี้เราจะมา Unbox น้อง Tamagotchi Pix นะคะ รุ่นใหม่จากฝั่งอเมริกาค่ะ พร้อมกับมาทำเคสให้น้องใส่ด้วยนะ น่ารักมากๆเลยค่ะ วันนี้เพิ่งได้กล่องมาสดๆร้อนๆเลยนะคะ กล่องใหญ่มาก สั่งมาจากทาง Shopee ค่ะ ห่อมาดีมากๆแบบนี้เอาไปเลย 5 ดาว แพ็กเกจข้างในคือห่อมาดีมากๆเลยนะคะ bubble หนาขนาดนี้ตกยังไงก็ไม่แตกค่ะ เปิดออกมาหัวใจจะวายน้องน่ารักมากๆค่ะ สีเครื่องแล้วก็แพ็กเกจจิ้งนะคะ ไม่เคยสั่งมือหนึ่งแบบนี้เหมือนกันค่ะ เพิ่งเห็นครั้งแรก ประทับใจค่ะ รุ่นนี้นะคะรู้สึกจะมีสีสีคือม่วงชมพูฟ้าและเขียวค่ะ สีม่วงกับชมพูรู้สึกจะเป็นเบสิกนะคะ ส่วนฟ้ากับเขียวเนี่ยหายากมากๆค่ะ ใน Amazon อเมริกาก็คือหมดเร็วมาก มาแกะกันค่ะมือสั่นมากๆเลย เขาแปะสกอตเทปมาดีมากๆเลยนะคะ แปะมาทุกมุมเลย ส่วนด้านล่างเครื่องนะคะ กล่องตรงนี้ว่างเปล่าค่ะ ไม่มีอะไร เป็น stand ให้ตัวเครื่องน่ารักน่ารักเฉยๆค่ะ แกะออกมาตรงนี้ก็คือหัวใจจะวายค่ะ ประคองมาอย่างดีจะมาร่วงตอนนี้ไม่ได้นะ รอดจนได้ค่ะ เป็นยังไงคะน้องน่ารักมากๆนะคะ สีม่วงสุดสดใสพาสเทลสุดๆ นี่มีกล้องด้านหลังเหมือนเปลือกไข่จริงๆเลยค่ะ น่ารักมาก ตัวคล้องตุ้งติ้งมาอยู่ด้านข้างแทนนะคะ ในแพคเกจจิ้งมีคู่มือมาให้ด้วยค่ะ อันนี้เป็นฝั่งของภาษาอังกฤษนะคะ อีกฝั่งหนึ่งเป็นภาษาอะไรไม่แน่ใจเหมือนกัน มีวิธีเล่นวิธีเปิดต่างๆนะคะ เอาละค่ะ ถึงเวลามาเล่นน้องกันแล้ว ใช้ไขควง4แฉกนะคะ หัวยาวๆเล็กๆหน่อยไขเข้าไป แกะยากนิดนึงค่ะ ต้องใช้นิ้วล็อกออกมานะคะ เพราะเขามีแง่ง2แง่งข้างๆนะคะสำหรับล็อกฝาหลัง ใช้ถ่าน Triple A 2 ก้อนค่ะ กดปึ๊กนะคะ เครื่องก็จะลองขึ้นมา แล้วก็ให้เราได้ set up ต่างๆทันทีเลยค่ะ สีสันน่ารักมาก ลองมาเทียบกับเครื่อง PS ที่มีอยู่นะคะ หน้าจอขนาดประมาณดูแล้วไล่ๆกันนะคะ ส่วนตัวเครื่องนี้จะอ้วนแล้วก็หนากว่าค่ะ ที่แน่นอนถ่ายรูปได้นะคะ มาถักเคสกันค่ะ เคสนี้นะคะตั้งใจจะทำเป็นล็อกเก็ตแบบเซเลอร์มูนค่ะ น่ารักน่ารักสีชมพูปุ๊กปิ๊กนะคะ มีดาว มีปุ่มต่างๆนะคะ ทำไปทาบไปค่ะ ยังไม่ชินว่าจะถักแบบไหนดี เพราะว่าเขาเว้นช่องกล้องไว้ด้วยนะ มีทั้งช่องกล้อง ช่องห้อยตุ้งติ้งค่ะ ทำไปทาบไปนะคะ ถ้ายังไม่ชินแบบนี้ก็ทำนานนิดนึงค่ะ เว้นช่องกล้องแบบนี้เลยนะคะ จริงๆควรจะเว้นให้กว้างกว่าหน่อยนะคะ เพราะว่าไม่รู้ตอนที่เรากดถ่ายเนี่ย มันอาจจะติดขอบไหมพรมที่เราถักเป็นเคสขึ้นมาก็ได้ค่ะ ถักเสร็จแบบนี้นะคะ เว้นช่องตุ้งติ้ง ช่องกล้องให้เรียบร้อย ลองใส่กับตัวเครื่องดูค่ะ ระวังมากๆเลย กลัวจะเด้งออกมา จัดตำแหน่งต่างๆให้เรียบร้อยนะคะ ทีนี้ไม่ได้ซื้อตัวฟิล์มแปะหน้าจอค่ะ ก็เลยจะถักเป็นแผ่นปิดหน้าจอไปทั้งแบบนี้เลยนะคะ ติดกับเคสเลย เวลาตกร่วงอะไรเนี่ย ไม่ต้องกลัวเลยค่ะว่าจะเป็นรอย แล้วก็ล็อกด้วยกระดุมผ้านะคะ ให้เรียบร้อยค่ะ ลายผ้าก็น่ารักนะคะ ล็อกไปแบบนี้อยู่ทนแน่นอนค่ะ กระดุมผ้านะคะ สามารถจ้างให้กับร้านเย็บปักถักร้อยนะคะ ปั๊มกระดุมให้ได้ค่ะ เรามีเศษผ้าเอาไปให้เขาทำก็ได้ หรือว่าจะซื้อผ้าที่ร้านก็ได้นะคะ หลังจากนั้นก็ล็อกให้เรียบร้อยค่ะ แรกๆก็จะแข็งๆนิดนึงนะคะ แต่ถ้านานๆไปก็จะเปิดปิดง่ายขึ้นค่ะ หลังจากนั้นก็เก็บเศษไหมพรมให้เรียบร้อยค่ะ อันนี้ถึงขั้นตอนการตกแต่งแล้วนะคะ อย่างที่บอกล็อกเก็ตเซเลอร์มูนเนี่ยเขาก็มีหลากสีสันนะคะ อันนี้เราทำเป็นดาวค่ะ แบบนี้เลยน่ารักมากๆ หลังจากนั้นนะคะ ใช้ปืนกาวนะคะ ติดเลยค่ะ ถ้าใครสะดวกเย็บก็เย็บเลยก็ได้นะคะ แต่พอดีว่าอยากได้เร็วๆค่ะ ติดกาวเลย กาวนี้ไม่หลุดแน่นอนนะคะ ถ้าจะให้หลุดเนี่ยก็คือไหมพรมเราเนี่ยอาจจะขาดได้นะคะ แนะนำว่าต้องเล็งให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เอาให้ชัวร์ๆแล้วค่อยติดค่ะ ติดทีละส่วนนะคะ เพื่อความแม่นยำค่ะ ตอนติดนะคะ อย่าบีบกาวให้ติดกับขอบมากเกินไป เพราะว่าเราจะต้องกดนะคะ พอกดปุ๊บกาวก็จะไหลซึมเยิ้มออกมา ฉะนั้นเพื่อความสวยงามนะคะ ติดให้เหลือขอบก่อนค่ะ พอเรากดก็จะเยิ้มออกมาพอดีค่ะ ไม่เห็นกาว ไม่ต้องมาตัดเก็บงานมากมายนะคะ เสียเวลา เสร็จแล้วน่ารักมากเลยค่ะ หลังจากนั้นตกแต่งเพิ่มเติมด้วยผ้าสักหลาดค่ะ อันนี้เป็นสักหลาด2หน้านะคะ เรามีหลากสีอยู่แล้วก็เลยสบายหน่อยนะคะ อันนี้จะตัดเป็นกลมๆค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะลองตกแต่งเอามาทาบกับเครื่องก่อนนะคะ ทาบกับตัวเคสก่อนค่ะ นี่จะติดตำแหน่งนี้นะ ตัดทุกอย่างเลยค่ะ ให้เรียบร้อยแล้วติดกาวทีเดียวค่ะ กาวก็เป็นกาวร้อนของเราเหมือนเดิมนะคะ ติดเว้นขอบนะคะ แล้วก็กดให้พอดีค่ะ อย่างในตัวอย่างนะคะ อันนี้วางตำแหน่งสีน้ำเงินกับสีเขียวผิดไปหน่อยค่ะ สุดท้ายก็ต้องไปแอบเปลี่ยนตำแหน่งสีนะคะ ดึงออก ไหมพรมเกือบขาดแน่ เสียใจ แต่ว่าเราใช้เองนะคะ ไม่ต้องห่วง ไม่เป็นไร จัดแต่งให้เรียบร้อยค่ะ เก็บขอบเก็บมุมให้มนน่ารักแบบนี้เลยก็เสร็จแล้ว เปิดมาเครื่องเป็นไงคะ เนียนกริบ ทางเรามีแอบไปทำตุ้งติ้งมาค่ะ ติดโบให้ด้วยน่ารักมากๆเลย เดี๋ยวมาใส่เคสกันนะคะ โดยปกติแล้วเริ่มจากการใส่สายคล้องแบบนี้เข้าไปก่อนค่ะ จะเรียกว่าสายคล้องโทรศัพท์ก็ได้นะ ใส่ตัวนี้เข้าไปค่ะ แล้วเราค่อยเอาตัวเครื่องของเราไปใส่กับเคสนะคะ แล้วค่อยล็อกตุ้งติ้งอีกทีหนึ่ง ทีนี้จะใส่ง่ายมากๆนะคะ ไม่ต้องเป็นกังวลเลย เอาตัวตุ้งติ้งนะคะ ใส่เข้าไปตามช่องที่เราเว้นเอาไว้ก่อนนะคะ ช่องสำหรับตำแหน่งของตุ้งติ้งค่ะ แล้วก็จัดแต่งทรงให้พอดีนะคะ บนล่างด้านหลังบางกล้องไหม เช็คให้เรียบร้อยค่ะ นี่ดึงตุ้งติ้งออกมา น่ารักไหมล่ะ แล้วก็ปิดฝาเลย ของใหม่ก็ติดฝาหน่อยนะคะ แต่ถ้าอยู่นานๆไปก็คือไม่มีฝาแล้วค่ะ ติดตุ้งติ้งให้เรียบร้อยนะคะ น่ารักไหม ทีนี้เสร็จเรียบร้อยค่ะ จะถือไปไหนก็โอ้ยน่ารักปุ๊กปิ๊กไปหมดเลย ใครถามนะคะ ก็คือตอบได้เลยค่ะ มาจากร้าน Changplai.Ploy ค่ะ ซื้อได้ใน Shopee เหมือนกันนะ น่ารักไหมล่ะ แถมตุ้งติ้งไปกับทุกออเดอร์นะคะ <laughs> ตัวอื่นก็แถมนะคะ สั่งตัวอื่นก็แถมเหมือนกันค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ยังไงอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ